ถูกแล้ว
เขาเห็นในนั่นไง
ไปดูใน YouTube ใช่ไหม
ใช่ชอบดูใน YouTube ดูในแอป TikTok อะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็หนูก็งัดนมขึ้นมาทับ
งั้นนมขึ้นมาถมลูก
ต้องงัดแรงๆเนี่ยลุงทำให้ดูเนี่ยนะ
เอองัดขึ้นมาอย่างนี้เห็นไหม
ให้เอาให้เกลี้ยงนะถ้าสมมติว่านมมันติดอยู่ข้างล่างมันจะแข็งแล้วมันก็จะเอาออกยาก เนี่ยหนูดันออกมาให้หมดเลย
เออนั่นแหละเลยเอาแขนเสื้อขึ้น
เดี๋ยวลุงงัดให้ หนูงัดไม่ออกเนี่ย มาลุงงัดให้ไหม มันแข็ง ต้องใช้แรงเยอะถ้าหนูงัดเองอ่ะ มันจะไม่ออก งัดหมดแล้วก็ คราวนี้ก็สับเลย อ่ะเอามารวมๆกันแล้วก็สับ กวาดมันรวมๆกัน
เดี๋ยวจะเอาไปลงในแอป TikTok ให้
ต้องถ่ายตอนม้วน ตอนเขาม้วน คราวนี้เกลี่ยแต่ลงเกลี่ยให้สับแล้วเนาะ
ไปเขี่ยออก
คราวนี้ก็
สับแล้ว
ทำแบนๆอย่างเงี้ย
เออเขี่ยลง
แล้วก็พอเกลี่ยเสร็จแล้วก็ม้วนเดี๋ยวลงเกลี่ยให้
เดี๋ยวลุงเขี่ยให้ก่อน
อีกด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง
เขี่ยลง
เดี๋ยวพอมันแข็งก็ม้วนได้เลยนะแข็งยัง
เดี๋ยวถ้ามัน แข็งยัง ม้วนมาทางด้านนี้นะลูกม้วนเลย
อ้าวม้วนเลยถ้าม้วนช้าเดี๋ยวมันจะแข็งแล้วจะม้วนไม่ไหว
ม้วนเลย
อ้าวโอ้ยเดี๋ยว
เดี๋ยวมันเละอยู่
มันยังไม่แข็งเดี๋ยวก่อนรอแป๊บหนึ่ง
รอก่อน ฮัลโหล ยังเลย เออ
ปักลึกๆนะปักลงกดแรงๆเลย เออน่ะเกือบได้ละ
ม้วนลูกม้วนเลยม้วนไป
กด แรงๆกดแรงๆกดลงไปข้างล่าง
กดเออนั่นแหละม้วน
หนูกดลงไปข้างล่าง ปักลงไปข้างล่างลึกๆต้องปักลงข้างล่างลึก
แข็งอะเด็ เออทำงี้
ๆเออนั่นแหละม้วนแล้ว
นี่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 ฮะนี่ฮะ
เออให้แม่ช่วยให้แม่ช่วย
เออ โอเคเอาไปอีก
เออม้วนม้วน
เอาอีกแถวนึงอ่ะ
ปักลงลึก
นี่นี่แถวนี้ อ่ะ โอเคอ่ะ
ๆเอาให้หมดเลย
ช่างมัน
หนูอย่าเพิ่งงัด
ไม่สวยช่างมันตัวเองกิน
หนูอย่าเพิ่งงัดขึ้นมาหนูปักลงไปข้างล่างแล้วมันก็จะสวย อย่าเพิ่งงัดขึ้นกดลงไปกดลง
กดลงกลเออเออนั่นแหละนั่นแหละ
กดลงข้างล่างเอ้ยอันนี้สวย ไอ้เกือบได้แล้วแรงๆเอ้ยโอ้ อันนี้ฟุกไหมเนี่ย
ปุ๊บ
<laughs> เออนี่ไง เริ่มเป็นแล้วครับ น้องทำวันแรกนะครับสวย สวยก็เมื่อจะหมดจะเสร็จแล้ว นี่สวยมาก โอ้สุดยอด สวยมากสวยกว่าลุงทำอีก เดี๋ยวหลังมาทำเองตลอดเลยนะไม่ต้องให้ลุงทำ ทำสวยกว่าลุงอีก